สำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอประชาสัมพันธ์แนวทางและวิธีปฏิบัติโครงการก่อสร้างเพื่อเข้าร่วมโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ หรือโครงการ CoST ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 คณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริตได้ออกประกาศ เรื่องโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ โดยมีผลใช้บังคับ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 กำหนดให้หน่วยงานของรัฐที่มีโครงการก่อสร้าง ซึ่งมีลักษณะตามเกณฑ์ในประกาศให้ต้องเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างสู่สาธารณชนตลอดระยะเวลาที่ดำเนินการโครงการก่อสร้าง มีแนวทางและวิธีปฏิบัติตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. หน่วยงานของรัฐแจ้งข้อมูลโครงการก่อสร้างที่เข้าเกณฑ์ตามประกาศคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริตเรื่อง โครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ ผ่านเว็บไซต์ CoST Thailand ภายใน 15 วันทำการนับแต่วันที่ได้รับความเห็นชอบงบประมาณ โดยหน่วยงานราชการระดับกรมหรือเทียบเท่า หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ หรือรัฐวิสาหกิจให้แจ้งโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุดจำนวน 3 โครงการ สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลให้แจ้งข้อมูลโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณตั้งแต่ 5 ล้านบาทขึ้นไปทุกโครงการ และหน่วยงานอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมาข้างต้นให้แจ้งโครงการก่อสร้างที่มีงบประมาณสูงสุดจำนวน 3 โครงการ 2. คณะอนุกรรมการ CoST คัดเลือกโครงการก่อสร้างเพื่อเข้าร่วมโครงการ CoST โดยกรมบัญชีกลางจะแจ้งผลการคัดเลือกไปยังหน่วยงานเจ้าของโครงการผ่านอีเมลของผู้แจ้งข้อมูลโครงการก่อสร้าง 3. เมื่อได้รับแจ้งจากกรมบัญชีกลาง ให้หน่วยงานของรัฐเจ้าของโครงการมอบหมายเจ้าหน้าที่ และแจ้งลงทะเบียนเจ้าหน้าที่ CoST ประจำโครงการผ่านเว็บไซต์ CoST Thailand 4. เมื่อได้รับ Username และ Password แล้วให้เจ้าหน้าที่ CoST ประจำโครงการ ดำเนินการเปิดเผยข้อมูลโครงการก่อสร้าง 40 รายการผ่านเว็บไซต์ CoST Thailand ตลอดระยะเวลาที่ดำเนินการโครงการก่อสร้าง ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งสิ้นสุดโครงการ 5. คณะทำงานตรวจสอบข้อมูลตรวจสอบความสมบูรณ์ครบถ้วนของข้อมูล คุณภาพข้อมูลที่เปิดเผยและความคืบหน้าของโครงการ 6. คณะทำงานตรวจสอบข้อมูลหรือคณะทำงาน CoST จังหวัดสุ่มเลือกโครงการก่อสร้างเพื่อลงพื้นที่ 7. คณะทำงานตรวจสอบข้อมูลหรือคณะทำงาน CoST ลงพื้นที่งานก่อสร้างที่เลือกสุ่มตรวจและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 8. เมื่อโครงการก่อสร้างที่ถูกสุ่มตรวจ สามารถก่อสร้างได้40%ขึ้นไปให้จัดการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ระหว่างหน่วยงานเจ้าของโครงการที่ถูกสุ่มตรวจและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการก่อสร้าง 9 คณะทำงานตรวจสอบข้อมูลจัดทำรายงานผลการตรวจสอบข้อมูลและข้อเสนอแนะ เสนอต่อคณะอนุกรรมการ CoST เพื่อพิจารณารับรองผลเบื้องต้น 10 คณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต รับรองรายงานผลการตรวจสอบข้อมูล และเผยแพร่รายงานผลการตรวจสอบข้อมูล ผ่านเว็บไซต์ CoST Thailand โครงการ CoST มุ่งเน้นการเปิดเผยข้อมูลโครงการก่อสร้างภาครัฐ เพื่อให้ภาคประชาชนรับทราบ สนับสนุนให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบข้อมูล เพื่อให้โครงการก่อสร้างภาครัฐเกิดความคุ้มค่าและโปร่งใส สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานวิชาการสำนักงานคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอน